สวัสดีค่ะที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กนะคะ วันนี้ขอนำเสนอเมนูตอนเย็นนะคะ ก็คือปลาส้มปลาจีนกิโลละ 180 บาทค่ะที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กนะคะ วันนี้ครูกุ๊กนึ่งนะคะ แล้วก็ส้มปลาตองนะคะ ส้มปลาตองนี่ห่อละ 10 บาทนะคะ ดูนะมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ กินกับแจ่วบองนะคะเห็นไหมคะ นะ สวยงามมากเลยนะคะ ใครบอกว่าไม่ทานดิบนะคะ ไม่ทานดิบก็เอาไปทอดได้เลยนะคะแต่ครูกุ๊กขอชิมก่อนนะ กับข้าวนะคะ ก็คือข้าวจากบ้านน้าหน่อยนะคะโรงสีเพิ่มพูน ปลาส้มนะคะแซ่บแท้ เป็นปลาส้มปลาตองนะคะถอดก้างออกอย่างดีแล้วนะคะ ถอดก้างแล้ว ใครไม่นิยมกินดิบนะคะเอาไปทอดเอาไปนึ่งได้เลย อร่อยมากเลยพี่กิ๊ก นี่กินกับลวกผักเยอะๆนะคะต้องน้อยก่อน ขาอ่อนเนี่ยเป็นสิ่งที่ครูกุ๊กโปรดปรานที่สุดเลยนะคะขาอ่อน แซ่บ ลูกมะเขือ นี่เลยดูเมนูนี้นะคะแจ่วบองก็มีที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กเลยค่ะ แจ่วบองปลา ร้าปลาสร้อยนะคะ เป็นตัวเลยนะคะ อยู่ที่กระปุกละ50 บาทนะคะ นี่เป็นตัวเลย ทีนี้ดูปลาส้มนะคะ ปลาส้มจะแซ่บเวอร์ขนาดไหน ปลาส้มปลาจีนนะคะ ขอบอกว่าแซ่บเลยนะคะ ที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กนะ ข้าวปลา แซ่บ รสชาติแซ่บเวอร์มากเลยค่ะ นึ่งกับ ข่าอ่อน ขอต้นหอมหน่อย ไม่รู้ว่าจะกินกับอะไรแซ่บทุกอย่าง นี่นะคะ อย่าลืมนะคะนึกอะไรไม่ออกมาที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กนะคะ อาหารทะเลวันนี้ก็เข้ามาใหม่พร้อมๆกันเลย ดอกแครตอนนี้ก็มีเยอะนะคะ แวะตามปั๊มก็ได้เก็บเลยนะคะดอกแครตอนเช้าๆเนาะ มีแต่แซ่บๆค่ะ อันนี้ก็ ส้ม ปลาตองอีกเลยค่ะ แซ่บพริกอะไรพริกอยู่ไหน เชิญนะคะเมนูเย็นนี้ที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กค่ะนึ่งปลาส้ม ส้มปลา ขอบอกว่าแซ่บเวอร์ที่สุดเลยค่ะปลาร้าก็มี เอาไปทำจีกเป็นตอนเลยได้นี่ค่ะ ดูเลยค่ะจีกเลยได้นี่ ภาษาอีสานก็เรียกว่าจีกเด้อค่ะเด้อ แซ่บมากค่ะครูบอก จ้ำเบะลงไป แซ่บมาก เชิญนะคะเมนูนี้ที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กค่ะสวัสดีค่ะ